สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง Dwngdow Mobile นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนปิดโหมด คนพิการทางสายตา หรือว่าโหมดคนตาบอดนะคะ หรือว่าเรียกอย่างว่าโหมด Talkback นะ ชื่อเขาก็คือจะเป็นโหมด Talkback อันนี้จะเป็นมือถือรุ่น vivo v ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเล่นอะไรไม่ได้เลย แตะปุ๊บก็จะเป็นเสียง
กลับ กลับ
แล้วก็เหมือนมือถือค้างอะค่ะ
ภาพรวม
ตัวนี้มันจะเป็นโหมดสำหรับคนตาบอดนะ ก็คือเป็นเป็นกับมือถือจะมีทุกรุ่นนะคะ
กลับปุ่ม
จะสั่งปิดถาวรก็คือมันปิดไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องนะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
มันจะดีสำหรับคน พิการทางสายตานะคะ หรือคนตาบอดอะก็จะดีนะ แต่อย่างเราอะมันก็เกิดความรำคาญหงุดหงิดเนาะ บางทีเล่นๆอยู่แล้วมันขึ้นค้างแบบเนี้ย เราเรารำคาญนะคะ เพราะเราเราเล่นอะไรไม่ไป แต่อะไรก็ไม่ไปอะค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบรำคาญ
กลับ มิกสเต็ปโปร
เวลาจะเล่นอะไรก็เล่นไม่ได้นะคะ อันนี้ก็
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการใช้งานได้ใช้ปัดขึ้นและไปทางขวาเพื่อดู
บางทีเราเผลอไปโดนไปเปิดอะค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย หรือไม่ก็บางคนให้ลูกให้หลานเล่นให้เด็กเล่นก็ เผลอเปิดขึ้นมาก็จะขึ้นค้างแบบนี้นะคะ อันนี้จะมาสอนวิธีปิดเนาะ จะมาสอนวิธีปิดกัน ก็ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เวลาเลื่อนใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ มันถึงจะไปนะ ถ้าใช้นิ้วเดียวก็คือไม่ไปนะคะ แตะไม่ได้นะ ใช้นิ้วสองนิ้วเลื่อนหาตั้งค่านะคะ
รายชื่อแอป
เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ
ค้นหาแอปห้องแก้ไข การตั้งค่า
แตะสองครั้งนะคะ
การตั้งค่า
อ่าพอปุ๊บเจอหน้านี้
การตั้งค่า
เราก็เลื่อนขึ้นไป ใช้นิ้วสองนิ้วเลื่อนนะคะ ถ้านิ้วเดียวก็ไม่ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปที่ทางลัดและการเข้าถึงเนาะ แตะสองครั้งนะคะ
ทางลัดและการ
นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ดูไม่ทันก็
ทางลัดและการเข้าถึง
เอ่อรีคลิปดูก็ได้นะคะ
ทางลัดและการเข้า
หรือว่าย้อนหลังกลับไปดูก็ได้นะคะ
ไม่อยู่ในรายการ
หรือถ้าทำเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ การช่วยเหลือพิเศษนะ แต่ละเครื่องแต่ละรุ่นน่ะจะการตั้งค่าเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ วิธีการปิดแต่ละแอปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เข้าไปอ่ะวิธีมันจะไม่เหมือนกันเลยต่างกัน จะไม่เหมือนกันทุกรุ่นเลย iPhone อย่างหนึ่ง vivo อย่างหนึ่ง Samsung อย่างหนึ่ง Huawei อย่างหนึ่งมันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้จะเป็นรุ่น vivo v ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่จะมาสอนเนาะ เนี่ยค่ะ เลื่อนไปแล้วก็จะไปเจอคำว่าการช่วยเหลือพิเศษนะคะ
การช่วยเหลือพิเศษ
แตะเข้าไปสองครั้ง
การช่วยเหลือพิเศษ
แล้วก็เนี่ยค่ะ จะมาเจอแล้วนี่คำว่า Talkback เนาะ
การช่วยเหลือพิเศษไม่อยู่ในรายการ
เราก็แตะเข้าไปเลย
ทอล์กแบ็กเปิด
สองครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ
ทอล์กแบ็ก
แล้วก็มาอีกก็คือใช้ Talkback
ทอล์กแบ็กไม่อยู่ในรายการ
แตะเข้าไปนะคะ
ใช้ทอล์ก
สองครั้งเนาะ อ่า
หยุดทอล์กแบ็กไหม
แตะคำว่าหยุดนะคะ ตัวนี้หยุดนะคะ
Talkback
เรียบร้อยนะคะ ง่ายไหมคะ แต่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ายากมันก็ไม่ยากอะเนาะ ถ้ารู้วิธี เนี่ยค่ะ เรียบร้อย ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูรุ่นอื่นๆ หรือรุ่น iPhone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระบุมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆใช้รุ่นไหนอยู่ อย่างเช่นใช้ Samsung Oppo Vivo iPhone ก็ เอ่อ บอกมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าอยากดูรุ่นไหน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ